นี่ครับท่านผู้ชมแรงงานเขมรนับพันคนนะครับโดนเจ้าหน้าที่ไทยนะครับตำรวจไทย ตามไปค้นเอกสารนะครับคนที่มีเอกสารก็รอดนะครับคนไม่มีเอกสารก็ถือว่าโดนไล่กลับบ้านท่านผู้ชมนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับตำรวจไทยเอาจริงนะครับไล่ล่าเขมรแบบไม่หยุดยั้งนะครับ ในแคมป์คนงานนะครับที่พัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับก็ถือว่า เยอะมากๆท่านผู้ชมที่เป็นแรงงานต่างด้าวนะครับโดยเฉพาะแรงงานเขมรนะครับในนั้นก็ไม่ใช่มีแค่แรงงานเขมรนะท่านผู้ชมก็แรงงานเมียนมาและก็หลายๆสัญชาติแต่ทุกคนนะครับที่ไม่มีเอกสารไม่มีบัตรทำงานนะครับก็โดนไล่กลับบ้านแน่นอนนะครับเจ้าหน้าที่ก็ถือว่าปิดล้อมห้ามออกนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ยมีการก็เรียกว่า สอดแนมนะครับนะมีการบินโดรนเข้าไปดูว่า พนักงานนะครับ เลิกงานตอนไหนนะครับนะว่าลงมาอาบน้ำตอนไหนช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปก็คือช่วง คนงานนะครับลงมาอาบน้ำกันนะครับก็เลิกงานกันนะครับก็โดนครับนะคนที่มีบัตรแรงงานนะครับคนที่มีบัตรสีชมพูนะครับใบอนุญาตทำงาน work permit ต่างๆก็รอดไปนะครับแต่ถ้าคนที่ ผิดนะครับคนที่ไม่ถูกต้อง โดนแน่ๆท่านผู้ชมนะครับโดนแน่ๆโดยเฉพาะคนเขมรท่านผู้ชมหมดสภาพนะครับ หลายพันคนนะครับเกือบ 10,000 คนนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับนะอยู่ในแคมป์คนงานนะครับท่านผู้ชมซึ่งจังหวัดชลบุรีเนี่ย แคมป์คนงานที่เป็นไม่ว่าจะเป็นงาน เลี้ยงไก่นะครับ งาน ก่อสร้างเนี่ยคนงานจะเยอะมากๆจากที่บยอดได้เองได้เคยทำงานที่จังหวัดชลบุรีและก็จังหวัดระยองเนี่ยเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวบยอดจะให้ไปดูคลิปภาพบรรยากาศกันก่อนครับ
ไม่มีการละเว้นหรือปล่อยปละละเลยใดๆทั้งสิ้น
ทำด้วยความสุภาพ เรียบร้อย แม้จะเป็นการจับกุมก็ให้เกิดความพึงพอใจว่าเขาคิดจริงเขาพร้อมที่จะปฏิบัติตาม
ต้องบอกว่าก่อนที่จะเข้ามาเดี๋ยวจะเล่าเท้าความไว้ก่อนพฤติการ
การบังคับใช้กฎหมายของเรานะครับ
มีการมาดูก่อนแล้วเช็ค survey เอาบินเนี่ยเอาโดรนเนี่ยบินสำรวจ
ไม่ว่าการ จับกุมผลักดันส่งกลับไม่ว่าการเปรียบเทียบปรับ
นะว่ามีการพักอาศัยกี่คนแล้วตอนเย็นเนี่ยสถานการณ์เป็นไงบ้างตอนเช้าเป็นไงบ้างทำงานกี่โมง
ไม่ว่าการปฏิเสธการเข้าเมือง คนต่างด้าวต้องเข้าใจในประเด็นในการบังคับใช้กฎหมายนะครับ
ตอนที่เข้ามาเนี่ยตอนที่ยังไม่ขึ้นไลฟ์เนี่ยก็ เจอแรงงานต่างด้าวนะฮะเป็นถือว่า
จังหวัดเลยพร้อมหรือยังครับเตรียมตัว
เป็นโอกาสที่ดีนะฮะเป็นช่วงที่ดีคือทางแรงกลุ่มคนแรงงานเนี่ยกำลังลงมาอาบน้ำนะฮะ ลงมาอาบน้ำพอดีก็เลยทางเจ้าที่ก็ตรวจสอบนะฮะยังไม่มีใครหลุดรอดออกไปจากแคมป์นี้ฮะเพราะทางตอนเจ้าที่ลง
เตรียมครับจังหวัดเลยรายงานเตรียม
อยู่ในช่วงเวลาประมาณ
ไปรับ
6:20 น.เศษนะฮะ มีหลายสัญชาติครับไทยก็มีกัมพูชามีเมียนมามีต้องบอกว่าหลากหลายสัญชาติ
โอ้โหนะครับท่านผู้ชมก็ถือได้ว่าชัดเจนนะครับนะ
หลากหลายสัญชาติก็ว่ากันไปฮะว่ากันไป
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปปิดล้อมนะครับนะก็ใครที่มีเอกสาร
เนี่ยตรวจอย่างเงี้ยก็ นายจ้างรู้ดีกับใจฮะว่ารับ
ก็ค้นไปนะครับ
ใครถูกใครผิดผมว่าเขารู้
แต่นะครับ แรงงานเขมรเนี่ยโดนแน่ๆเพราะแรงงานเขมรท่านผู้ชม
อยู่กับใจอยู่แล้ว นะว่าใครผิดใครถูก
หลายคนก็หมดนะครับ หมดอายุใบอนุญาตทำงานนะครับบางคนก็ยังลักลอบอยู่นะครับ เขมรนับพันคนเนี่ยเจอแน่ๆเพราะ คือหลักๆเลยท่านผู้ชมในการที่เจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปตรวจตาเนี่ยคือแรงงานเขมรหลักๆเลยนะครับเมียนมามีไหมเมียนมามีลาวมีไทยมีนะครับก็ปนๆกันไปแต่เขมรเนี่ยจะเยอะมากๆนะครับท่านผู้ชมจุดจบจุดอวสานของแรงงานเขมรไม่ใช่แค่ที่นี่ที่เดียวนะครับก็ เจ้าหน้าที่เองก็ ทุกจุดทุกจุดนะครับก็เข้าไปนะครับตรวจสอบเข้าไปเช็คว่าจุดไหนบ้างนะครับที่ เป็นปัญหานะครับจุดไหนบ้างที่มีแรงงานต่างด้าวเยอะชุกชุมนะครับนี่แหละครับ คือเขมรปากดีปากเก่งนะครับนะปากดีปากเก่งเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ก็คุณทำผิดกฎหมายซึ่งในกรณีที่เขมรนะครับเข้ามาเนี่ยถ้าไม่ถูกกฎหมายเนี่ยประเทศไทยก็เสียเปรียบนะครับทำไมถึงบอกว่าประเทศไทยเสียเปรียบเพราะว่า ประเทศไทยนะครับ เป็นเจ้าของประเทศนะครับคนต่างชาติเข้ามาเนี่ย หนึ่งนะครับ ก็ต้อง เสียภาษีให้คนไทย อย่างเช่นมาท่องเที่ยวนะครับอะไรได้ประเทศไทยต้องซื้ออาหารการกินนะครับต้องต่อพาสปอร์ตทุกเดือนนะครับจะมากี่วันมา2เดือน3เดือนก็ต้องได้เสียภาษีนะครับแต่เขมรนะครับพาสปอร์ตนะครับก็ต่อไม่ได้เฉพาะคนที่เข้ามาใหม่นะครับนะคนที่ยังไม่มีใบอนุญาตทำงานเนี่ยไม่สามารถที่จะ ไปปั๊มพาสปอร์ตได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้องไล่กลับบ้านอย่างเดียวคนที่ไม่มีบัตรแรงงานนะ เขมรไม่สามารถที่จะต่อได้นะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น ถ้าเขมรนะครับ อยู่ประเทศไทยนะครับ หมดสิทธิ์นะครับนะแล้วคนที่อยู่แบบไม่ถูกกฎหมายเนี่ยประเทศไทยก็เสียเปรียบเพราะว่าไม่มีภาษีอย่างคนลาวหรือว่าแรงงานต่างด้าวที่ถูกกฎหมายเนี่ยอย่างบยอดเนี่ยท่านผู้ชมก็ถือว่าปีหนึ่งเนี่ย ยังไม่ได้ซื้ออาหารการกินหรือว่ายังไม่ได้เสียค่าห้องนะไม่เกี่ยวนะครับ ปีหนึ่งก็เกือบหมื่นนะท่านผู้ชมนะครับ 6-7 พันบาท เฉพาะเสียค่าเนี่ยครับ ทำวีซ่าเนี่ย4 ปีนะครับนะ4 ปีทำครั้งหนึ่งอยู่ได้4 ปีวีซ่าทำงานครับ แล้วก็2 ปีก็จะ ไปต่อครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งทำแรกๆเนี่ยก็จะเปลืองเงินเยอะมากนะครับนะ4 ปี ทำเริ่มแรกเลยเนี่ยก็หมื่นกว่าบาทท่านผู้ชมนะครับแล้วก็2 ปีต่อครั้งหนึ่งอีกแล้วก็ไป รายงานตัวแต่ละเดือนอีกนะครับก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็ได้นะตรงนี้อีกนะครับนะซึ่ง แรงงานต่างด้าวเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลยปีนึงก็ถือว่า ได้เยอะมาก สมมติว่าอยู่แบบผิดกฎหมาย 10 ปีเนี่ยประเทศไทยก็เสียเงินเกือบแสนบาทแล้วจากบุคคลคนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเขมรเองเนี่ย ถ้าไม่ถูกกฎหมายก็ดีแล้วครับที่ประเทศไทยนะครับตามล่านะครับประเทศไทยตามหา เพราะฉะนั้นถ้ามีในกรณีใด ๆ ก็แล้วแต่นะท่านผู้ชม ที่เห็นคนเขมรที่อาจจะลักลอบทำงานนะครับ ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ ซึ่งบอยอดเองก็ ช่วยเป็นหูเป็นตานะครับ แล้วก็เป็น อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ได้เห็นแล้วก็มันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับในกรณีที่เขมรนะเข้ามาอยู่ประเทศไทยแล้วสร้างความวุ่นวายนะครับ สร้างความเดือดร้อนนะครับให้กับประเทศไทยนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ถือว่าตรวจตาเป็นพิเศษนะครับ เข้าไปดูนะครับใน หน้างานนะครับ โดยเฉพาะแคมป์คนงานก่อสร้างที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งจังหวัดชลบุรีเนี่ย จะเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัดอ้อยนะครับ นะตัดอ้อยเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่เนื้อนะครับท่านผู้ชม ซึ่ง ที่บอยอดเห็นเลี้ยง โซนที่เขาเลี้ยงไก่เนื้อนะจะเป็นฟาร์มใหญ่นะครับ เป็นบริษัท CP บริษัทอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็จะมีแคมป์คนงานนะครับที่เลี้ยงไก่นะ ก็เยอะมากๆนะครับหลายพันคนก็มีนะครับท่านผู้ชมจึงเยอะมากๆที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ตำรวจนะครับเขาจะเข้าไปตรวจตานะครับ คนเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายหรือว่าทำงานแบบผิดกฎหมายก็ เจอตัวแน่นอนท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับ นะ คนเขมรครับลักลอบเข้าไทยนะครับ แล้วก็ทำงานแบบผิดกฎหมายนะครับเนาะนายจ้างก็รู้ใครก็รู้กันแล้วแต่แหละ แต่ถ้าทำผิดกฎหมายประเทศไทยก็ไม่ปล่อยไว้ เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เสียเปรียบมากสุดๆ ถ้าหากว่าทำงานแบบไม่ถูกกฎหมายนะครับ ถ้าทำงานแบบถูกกฎหมาย ประเทศไทยก็จะมีรายได้จากตัวเรา อย่างเช่นบอยอดเอง ประเทศไทยก็มีรายได้ในทุกๆเดือนทุก 3 เดือนท่านผู้ชม สวัสดีครับ